กราบสวัสดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอดมินน้องฟ้าสตูดิโอบ้านนอก มื้อนี้เฮาอยู่ในชั่วโมงนั่งเว้าพื้นหลายเรื่องเลยทีเดียว เฮามาเริ่มกันที่เรื่องของยานหุ้มเกราะล้อยางที่ว่าในบรรดาประเทศอาเซียนนี่นะ สี่ประเทศนี่มีเงินแต่ซื้อบ่ได้จากประเทศไทย เป็นหยังจั่งซื้อบ่ได้ เนื่องจากว่ามันมีกฎหมายจากดึกดำบรรพ์เนาะ เรื่องนี้แอดมินก็ไปฟังทางมาดามรถถังเพิ่นให้สัมภาษณ์มาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นผลิตเนาะ ชิ้นส่วนยานหุ้มเกราะนี่ ส่งขาย 46 ประเทศทั่วโลก และก็รวมทั้ง UN นำ แต่ว่าขายให้สี่ประเทศนี่บ่ได้ ได้แก่ประเทศพม่า Vietnam laos และก็เขมร คำถามก็คือสิแม่น เป็นหยังคือบ่ขายให้ประเทศเหล่านี้ ทุกคนฮู้ดีเนาะ แอดมินขอเว้าหน่อยหนึ่งซะ ก็คือประเทศสี่ประเทศนี่ก็เป็นลักษณะคนละขั้วเนาะกับประเทศไทยว่าซั่นซะ คอมมิวนิสต์กับประชาธิปไตยมันคนละขั้ว บ่ขายให้ และที่สำคัญประเทศเหล่านี้เขาก็บ่ซื้อเนาะ เขามีพระพี่เลี้ยงซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจอยู่ เช่น จีน รัสเซียนั่นเอง ประเทศเหล่านี้เขาก็เอาอาวุธจากประเทศที่เป็นพันธมิตรกับเขาเอง คือกันกับไทยเนาะ ไทยเป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกาแม่นบ่ ก็อาวุธจากสหรัฐอเมริกาซื้อขายกันได้ แลกเปลี่ยนนั่นนู่นนี่กันได้ และบัดนี้เฮาสิไปต่อในเรื่องต่อไป ขอกลับเว้าเรื่องของประเทศเขมรหน่อยหนึ่งเนาะ เรื่องประเทศเขมรที่ว่าหลายคนมองว่าเขมรคือบ่ซื้อเครื่องบินรบมาใช้จั่งซี้นะ เขมรมีเงินอยู่นะ เขมรรวยอยู่จั่งซี้นะ รวยก็แท้จริง ประเทศเขมรมีเงินก็แท้จริง แต่มีเงินที่ว่าอาจจะเอาขึ้นมาโชว์บ่ได้หรือบ่ อาจจะมีเงินแบบว่าบ่สามารถสำแดงให้มันถูกกฎหมายได้นะ มันก็ซื้อบ่ได้ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันต้องซื้อขายกันอย่างจะแจ้งเนาะ ถ้าว่าประเทศเขมรมีเงิน มีแท้จริง แต่เอาขึ้นมาบนโต๊ะบ่ได้เนาะ ในภาษาไทยเขาว่ามันจะเป็นเงินใต้โต๊ะนั่นเอง มีหลายแต่เอาขึ้นมาบนโต๊ะบ่ได้ ก็บ่สามารถจะซื้อได้คือกัน ซื้อได้อยู่ แต่ว่าซื้อได้ในปริมาณที่ว่าธรรมดาเนาะ แต่ว่าซื้อหลายๆ มาป้องกันประเทศตัวเองอะบ่ได้เนาะ ในเรื่องของ PSL 03 ที่เขมรมีอยู่ตอนนี้เนาะ แอดมินแอบไปอ่านในคอมเมนต์ของ FC มาว่า ถ้าจีนให้รหัสการยิงมานะ เขมรตูมเรียบร้อยมาใส่ไทยแล้วว่าซั่น อันนี้เป็นในส่วนของคอมเมนต์ FC เด้อเนาะ ก็คือจีนบ่ให้ใช้สุรุ่ยสุร่ายนั่นเอง ก็เฮ็ดได้แต่ลากเอามาคู่กัน แต่เขาบ่ให้รหัสการยิงมา ฉะนั้นแล้วก็ถืกไข่ F16 เห็นว่าเสียหายไปสองคันแม่นบ่พี่น้อง ราคาก็บ่แม่นน้อยๆ เด้เนาะ ราคาแพงเติบได้นั่น โอเคพี่น้อง ไปในเรื่องประเด็นต่อไปเนาะ ถ้าเว้าเรื่องของอาวุธ ทุกคนก็สิมองว่าย้อนกลับไปพู้นแหละเนาะ สมัยสงคราม โดยเฉพาะประเทศลาวนี่ก็ถืกหมากแตกหลายอยู่ได๋เนาะ ยังหลงเหลืออยู่ตามชายแดน ชายภูหลวงน่ะ ระหว่างลาวแล้วก็เวียดนามนี่ โอ้ย เก็บยังบ่เบิดเท่าคู่มื้อนี้ ถ้าสิเว้าตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนามเหนือเวียดนามใต้เขาเจ้ารบกันหั้นนะ ถือว่าเวียดนามนี่ก็ถืกผลกระทบบ่แพ้กับประเทศลาว หมากแตกหั้นก็มาจากสหรัฐ เอามาถิ่มใส่ แต่ว่าเวียดนามเขาฟื้นโตได้ไวแฮง เวียดนามยังไปสร้างพันธมิตรกับอเมริกา เขาฟื้นฟูทางด้านสายสัมพันธ์ บ่ว่าจะทางด้านการทูต ทางด้านการค้า สหรัฐอเมริกานี่มาตั้งฐานผลิตสินค้าทางด้านอุตสาหกรรมหลายอย่างอยู่ประเทศเวียดนาม ในด้านของการค้านี่ เวียดนามนี่ถือว่าสหรัฐนี่เป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของเวียดนาม และก็เวียดนามเองก็เป็นคู่ค้า 10 อันดับแรกของสหรัฐคือกัน อุตสาหกรรมใหญ่ๆ เช่นบริษัทแอปเปิลเนาะ ก็ได้ย้ายฐานผลิตจากประเทศจีนนี่มาตั้งอยู่เวียดนาม เพื่อขยายห่วงโซ่อุปทานให้หลายขึ้น แต่ว่าภาษีพ่อใหญ่ทรัมป์ล่าสุด เขมรโดนไป 19% ไทยโดนไป 19% เวียดนามได้ไป 20% ในขณะที่ลาวเองก็ 40% เต็มๆ ในด้านของความมั่นคงนี่ เวียดนามถึงว่าในช่วงที่ผ่านมานะ ก็มีความแบบว่าระมัดระวังการร่วมมือทางการทหาร มีการฝึกซ้อมทางด้านการทหารนี่ร่วมกัน และก็มีการช่วยเหลือทางด้านความปลอดภัยทางทะเล โดยเฉพาะในประเด็นความขัดแย้งทะเลจีนใต้ ทั้งสองประเทศนี่ เวียดกับสหรัฐก็มีจุดยืนคล้ายๆ คือกันเนาะ ต่อต้านการอ้างสิทธิ์ของประเทศจีน ทางด้านบาดแผลสงคราม สหรัฐก็ได้มีการเยียวยาอย่างเต็มที่เนาะ ทั้งมีโครงการเก็บกู้ผู้ที่สูญหาย หรือว่า MIA Missing in Action นั่นเอง เก็บกู้กระดูกทหารที่สูญหายในสมัยสงครามเวียดนามนั่นเอง มาเบิ่งกันในเรื่องประเทศเขมรบาดนี้กับสหรัฐอเมริกา เวียดนามนี่ถือว่ากับอเมริกานี่ก็เป็นที่รักกันอยู่เนาะ แต่ว่าเขมรเองนี่กำลังจะเข้าไปเป็นมือที่สามอีกแล้วพี่น้อง กำลังจะไปเป็นที่รัก คือเขาไปเกาะแกะเขาอีกแล้วเนาะ กับสหรัฐหั้นนะ ล่าสุดก็อยากให้สหรัฐมาตั้งฐานทัพอยู่ประเทศเขมร ซึ่งชาวโลกก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ตลก มันเป็นเรื่องที่ตลก ເພາະວ່າທາດແທ້ຂອງຂະເໝນເອງນີ້ ຊາວໂລກກໍໄດ້ເຫັນແລ້ວເນາະ ເຮັດກັບຈີນແບບໃດນະ ຈະມາເຮັດກັບອາເມລິກາອີກ. ຮູ້ທັງຮູ້ຢູ່ວ່າຈີນກັບອາເມລິກາເຂົາກໍຢູ່ຄົນລະຂົ້ວກັนอยู่แล้ว ໃນດ້ານຂອງຄວາມສຳພັນລະຫວ່າງຂະເໝນກັບສະຫະລັດນີ້ເນາະ ມັນຄ້າຍໆກັບແບບນີ້ນະພີ່ນ້ອງ. ສົມມຸດວ່າເພື່ອນບ້ານກັນເນາະ ອັນນີ້ຂະເໝນຢູ່ຕົງກາງນີ້ ອັນນີ້ຈີນ ອັນນີ້ສະຫະລັດ ສົມມຸດເພື່ອນບ້ານກັນ ພໍມາຄົບກັບໝໍນີ້ ເວົ້າພື້ນໝໍນີ້ ພໍໝໍນີ້ບໍ່ຢູ່ ມາຫາໝໍນີ້ ເວົ້າພື້ນຜູ້ນີ້ ໝາຍຄວາມວ່າຜູ້ໃດອอกຈາກວົງກໍເຜົາຜູ້ນັ້ນທັນທີ. ນິໄສແບບນີ້ບໍ່ໜ້າຄົບ ຊາວໂລກເຂົາກໍບໍ່ໜ້າຄົບເນາະ. ແລະກໍເຊື່ອວ່າສະຫະລັດອາເມລິການີ້ເຂົາກໍສະຫຼາດພໍເນາະ ການທີ່ເຂົາເຂົ້າມາສະແດງບົດບາດເລັກໆນ້ອຍໆ ກໍເຄມເອົາເຂົາຢ່າງເຕັມທີ່ເລີຍ ວ່າເຂົາເປັນຕົວແທນສັນຕິພາບ ຄວາມສະຫງົບສຸກ ຍ້ອງຍໍເຕັມທີ່ນະ ສັນລະເສີນເອົາເຕັມທີ່ ເຄມເອົາເຕັມທີ່ວ່າເຂົາເຫັນຕົວເອງເປັນຄົນສຳຄັນວ່າຊັ້ນຊະ ວ່າເຂົາຊິຫອມຕົວເອງ. ຈັ່ງໃດເຂົາກໍເບິ່ງທີ່ວ່າມີເຄັກໃຫ້ເຂົາແບ່ງບໍ່ ມີຜົນປະໂຫຍດອີ່ຫຍັງແດ່ ເຂົາຈັ່ງຊິເຂົ້າມາ. ປະເທດເຫຼົ່ານີ້ເຂົາມອງຢ່າງດຽວກໍຄືເຈົ້າມີຜົນປະໂຫຍດອີ່ຫຍັງກັບເຂົາແດ່. ແລະກໍເລື່ອງຂອງຍຸດໂທປະກອນເນາະ ທີ່ເຮົາເວົ້າໄປແຕ່ເບື້ອງຕົ້ນຫັ້ນນະ ບັນດາປະເທດທີ່ຈະມີຄວາມແຂງແກ່ງ ຈະມີຄວາມແຂງແກ່ງໄດ້ ກໍຕ້ອງມີສິ່ງເຫຼົ່ານີ້ແຫຼະ. ເລື່ອງຂອງຮົ້ວປ້ອງກັນຊາດກໍໄດ້ແກ່ພົນທະຫານຍຸດໂທປະກອນເນາະ. ຖ້າມີສິ່ງເຫຼົ່ານີ້ ແນ່ນອນມັນມາຈາກງົບ ຖ້າມີງົບຫຼາຍກໍມີສິ່ງເຫຼົ່ານີ້ຄືກັນ ແລະກະຄວາມໜ້າເຊື່ອຖືຂອງປະເທດເຈົ້າ ມີສັກກະຍະພາບສ່ຳໃດເຂົາຈັ່ງຊິຂາຍໃຫ້. ບາງຢ່າງເຂົາຂາຍມາໃຫ້ແລ້ວ ເຂົາກໍບໍ່ໃຫ້ລະຫັດການຍິງມາ ກໍຍິງບໍ່ໄດ້ ໄດ້ມາຊື່ໆ ຫົວລົບບໍ ອັນນັ້ນອັນນີ້ບໍນະ ຈະຫຼວດເມັດຊາຍຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ຊື້ມາໄດ້ ແຕ່ເຂົາບໍ່ໃຫ້ລະຫັດການຍິງກໍຍິງບໍ່ໄດ້. ນີ້ແຫຼະ ມັນກໍຄືສະແດງອອກເຖິງສັກກະຍະພາບຂອງເຈົ້າ ມັນບໍ່ໜ້າເຊື່ອຖື. ບາງເທື່ອເຂົາຂາຍໃຫ້ ເຈົ້າເອົາຄວາມລັບຂອງເຂົາໄປຂາຍໃຫ້ຜູ້ອື່ນ ມັນກໍເປັນຄວາມລັບທີ່ຮົ່ວໄຫຼ ມັນກໍບໍ່ມີຄວາມລັບອີ່ຫຍັງ ມັນບໍ່ໜ້າເຊື່ອຖື ເຂົາກໍບໍ່ຂາຍໃຫ້ເນາະ. ອັນນີ້ເວົ້າງ່າຍໆ ໃນພາສາຊາວບ້ານເຮົາຊະ ບໍ່ຕ້ອງເວົ້າແວະໃນພາສາວິຊາການດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໝາຍຄວາມວ່າປະເທດຂະເໝນນີ້ ຄວາມໜ້າເຊື່ອຖືຍັງບໍ່ພຽງພໍຕໍ່ບັນດາປະເທດອື່ນໆທີ່ເຂົາຈະຂາຍໃຫ້. ແລະກະອັນທີສອງກໍຄື ເປັນຫຍັງຈັ່ງບໍ່ສາມາດຊື້ອາວຸດເຫຼົ່ານີ້ໄດ້ ກໍເນື່ອງຈາກວ່າເງິນທີ່ເຈົ້າຈະຊື້ ຫຼືວ່າງົບທີ່ເຈົ້າຈະຊື້ນັ້ນບໍ່ມີ ມີຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນຢູ່ໃຕ້ໂຕະ ມັນເປັນເງິນສີມືດສີເທົາເນາະ ມັນບໍ່ແມ່ນເງິນໃສສະອາດທີ່ຈະເອົາຂຶ້ນມາໂຊຕໍ່ຊາວໂລກໄດ້.
เบิ่งแต่ว่ากองกำลังน่ะ เจ้าทุ่มเทส่ำใดใส่กลาโหมประเทศเจ้าเอง บ่มี แต่ว่าไปป้องกัน ไปทุ่มเทงบใส่พู้น กองกำลังพิทักษ์พู้น BHQ บาร์บีคิวพู้นเนาะ ไปปุ้มใส่ตอนนั้นพู้น แต่ว่าทหารแนวหน้านี่ก็บ่ค่อยสิว่าทุ่มเทอิหยังหลายพอปานใด นี่แหละสาเหตุ ต่อไปนะ พอเดาได้ว่ามันอาจจะจบลงแบบเวอร์ๆ นะทุกคน เข้าใจบ่ มันจบลงแบบเวอร์ๆ แบบนั่นแหละ ยอมเสียหน้าไปแบบนี้นะ ยอมเสียหน้าไปกับจบลงแบบเวอร์ๆ โดยที่เจ้าของชนะใจของคนภายในประเทศ ประมาณนั้นเนาะ ทุกคนมีความคิดเห็นว่าจั่งใด แอดมินเองก็จบแบบเวอร์ๆ คือกันในคลิปนี้ <laughs> เนาะทุกคนเนาะ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็มาเว้าสู่กันฟังได้ในเรื่องของศักยภาพประเทศเขมรว่า เป็นหยังจั่งบ่สามารถซื้ออาวุธเหล่านั้นได้ แม่นว่าเขาบ่มีเงินบ่ หรือว่าเขาบ่มีความน่าเชื่อถือกันแน่ อ้าว เป็นจั่งใดมาร่วมเว้าจากันได้เด้อ ในคลิปนี้แอดมินสิขอลาลงหั้น เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำบายดี